ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ decklist ของมังกรทรงกลมฟ้าอ่าที่มีของเสริมมาจากชุด S-CBT กันนะครับเผื่อใครอยากจะใช้เป็นแนวทางในการจัด deck อ่าผมจะเริ่มด้วยบัดดี้ครับ ผมใช้เป็นเฟสครับ ต่อมานะครับเป็นไซส์ศูนย์ผมใส่เป็นใบนี้ครับสี่ใบอ่าใบนี้บอกว่าจ่าย gauge ครับ ใน turn ของเราครับมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบจะไม่ถูก rest แล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ แล้วก็ไอเทบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ เราสามารถเอามังกรทรงทรงกลมฟ้าอ่าที่เป็นไซส์สองหรือมากกว่าครับ จากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบครับขึ้นมือ ต่อมาครับเป็นไซส์หนึ่งผมใส่เป็นใบนี้ครับสี่ใบ ใบนี้มีเทคบอกว่าเคาน์เตอร์ครับ call การ์ดนี้จากมือ แล้วก็อีกเทคบอกว่าเมื่อการ์ดนี้โจมตีครับถ้ามีทรงกลมฟ้าอ่าบนสนามเราครับสามใบหรือมากกว่าครับ เราได้หนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่ง life หนึ่งจั่วครับ แล้วก็เทคสุดท้ายบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Final Phase ของอ่าผู้เล่นคนใดก็ได้ครับ สามารถเอาการ์ดใบนี้ครับกลับขึ้นมือเรา ต่อมาครับเป็นบัดดี้ของผมครับ ผมใส่เป็นเฟสครับสี่ใบอ่าเฟสมีเทคบอกว่าถ้าลงในช่องซ้ายครับ แล้วเรามีทรงกลมฟ้าใบอื่นอยู่ เราจะได้สอง gauge แล้วก็หนึ่งจั่วครับ ต่อมาครับผมใส่เป็นใบนี้ครับตัว search item อ่าผมใส่ไว้สามใบอ่าเขามีเทคบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับในช่องซ้ายหรือช่องขวาก็ได้ เราสามารถหา item ที่เป็นมังกรทรงกลมฟ้าครับ ไม่เกินหนึ่งใบครับ จากกองขึ้นมือเรา แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้สวมใส่ item อยู่ เราสามารถสวมใส่ item จากมือครับหนึ่งใบ โดยจ่ายค่า cost ครับ ต่อมานะครับจะเป็นไซส์สองครับ ผมใส่เป็นคลอสจากชุด S B T ศูนย์หนึ่ง ครับอ่าเขามีเทคบอกว่า Galaxy Formation ครับอ่าการ์ดทุกใบบนสนามเราครับ ได้รับหนึ่ง cri แล้วก็ Penetrate ครับ ต่อมาครับเป็นคลอสจากชุด S C B T ครับ ใส่ไว้สี่ใบอ่ามีเทคบอกว่า Galaxy Formation ครับ ถ้าเรามีทรงกลมฟ้าสี่ใบหรือมากกว่า การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ หมื่น หนึ่ง cri แล้วก็ Penetrate ครับการ์ดเทคเป็นเคาน์เตอร์ครับ เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เพื่อ stand ทรงกลมฟ้าทุกใบครับ ต่อมาครับเป็นคลอสจากชุด S B T ศูนย์สอง ครับอ่าเขามีเทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของใครก็ได้ครับ เราสามารถ call monster ที่เป็นมังกรทรงกลมฟ้าไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าครับ โดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็อีเทคเป็น Galaxy Formation ครับ การ์ดทุกใบของเราครับอ่าไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งได้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ item ผมใส่เป็นใบนี้ครับสองใบอ่าใบนี้บอกว่าการ์ดนี้โจมตีได้แม้จะมีทรงกลมฟ้าในช่องกลางนะครับ แล้วก็อ่าการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ถึงสุดท้ายบอกว่า monster ทรงกลมฟ้าทุกใบครับได้รับ power สี่พัน ครับ ต่อมามาดูกันที่เวทมนต์บ้างนะครับ ผมใส่เป็นใบนี้ครับ อ่าใบนี้บอกว่าครับจ่ายหนึ่งพลังชีวิตครับเลือกหนึ่งอย่างจากสองอย่างครับ อย่างแรกบอกว่าอ่า call monster มังกรทรงกลมฟ้าครับจากมือโดยจ่าย cost แล้วก็อีเทบอกว่านำ monster หนึ่งใบครับกลับขึ้นมือ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับใบเพิ่ม wave อ่าใบนี้บอกว่าจ่ายสอง gauge และหนึ่งเลือดครับเป็น counter stand มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเรา stand สามใบหรือมากกว่าครับเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ อ่าบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge ครับอ่าเป็น counter ครับ call monster มังกรทรงกลมฟ้าจาก drop ครับโดยจ่าย call cost ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการ์ดฟาร์ม ผมใส่เป็นใบนี้ครับสี่ใบ อ่าใบนี้มีเทคบอกว่าได้ได้เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าครับ อ่าเราจ่ายหนึ่งเลือดครับแล้วก็เปิดดูสี่ใบครับเอา monster หรือ item ที่เป็นมังกรทรงกลมฟ้าครับจากที่เปิดดูไม่เกินสองใบรวมกัน เอาขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือ อ่าลงช่อง gauge ครับ อ่าต่อมาครับเป็นใบนี้ครับใส่ไว้หนึ่งใบอ่าใบนี้บอกว่าจ่ายสอง gauge ครับไล่ได้เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าครับอ่าเราได้จั่วการ์ดสองใบครับและเราได้หนึ่งเลือด ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ อ่าใบนี้บอกว่าได้ได้เมื่อมีทรงกลมฟ้าที่เป็น monster สองใบแล้วก็ อ่าเราสวมใส่ item อยู่เราจะได้สอง gauge แล้วก็ หนึ่ง life แล้วก็สองจั่วครับ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ใบนี้ครับอ่าใบนี้บอกว่าจนจบ turn นี้ครับ critical ของมังกรทรงฟ้าทุกใบครับ จะไม่สามารถถูกลดครับแล้วก็อีเทบอกว่าอ่าเมื่อมังกรทรงกลมฟ้าครับโจมตีเราจะได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ต่อมาครับ เป็น ใบนี้ครับเป็นเวสเซครับใส่ไว้สี่ใบอ่าเขาบอกว่าความสามารถของมังกรทรงกลมฟ้าครับจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้แล้วก็อีเทบอกว่าเมื่อมังกรทรงกลมฟ้าของเราครับเข้าสู่สนามที่เป็น monster นะครับอ่าเราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยแล้วก็หนึ่งจั่วครับ เทคนี้เกิดได้แค่หนึ่งครั้งใน turn ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ อ่าใบนี้มีเทคบอกว่าครับไล่ได้เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าครับเมื่ออ่าเทคคือจั่วการ์ดหนึ่งใบครับและจะจบ turn นี้ครับมังกรทรงกลมฟ้าของเราได้รับ สามพัน แล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายแล้วก็ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ ต่อมานะครับจะเป็นไม้ตายครับ ผมใส่เป็น ใบนี้ครับ End Game Study ใส่ไว้หนึ่งใบ อ่าเอาไว้กันอ่าพวกตัด phase ครับ อ่าเทคคือจ่ายสอง gauge ครับ stand ดาเมทัลทุกใบครับและเราได้รับ Attack Phase เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรอบครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Decklist ของมังกรทรงกลมฟ้าจากชุด S-CBT นะครับอ่าแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้คำแนะนำอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้ทุกคนครับช่วยกดติดตามครับเป็นและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ